โคตรฉ่ำ บอกเลยว่าโคตรฉ่ำ นี่มารับรถนี่นะ โอ้ยโคตรหล่อทุกคน น้ำเงินแก้วครับ ตัวนี้ แปลงหน้านะฮะเป็น mc ตัวเซตนี้จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ทำสีใหม่นะฮะ โคตรหล่อ เงาแวบเลย แลกเกอร์เราดี โอ้โหไงครับ นี่นะสีเดิมเขาเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วน้ำเงินเดิมฟอร์ดครับแต่อันนี้ก็เก็บใหม่ หล่อเลยอันนี้ผมเห็นรถ เท่ากับที่ลูกค้าเห็นเลยนะเนี่ยเปิดรถออกมาเห็นพอดีเลย โอ้โหงานเนียนมากขอบประตู นะครับสันประตูเก็บเนียนมาก รอจัดนะครับ โอ้ย ฉ่ำมากครับบอกเลย ลูกค้าน่าจะแฮปปี้นะตรงนี้ นี่เป็นไงครับ เก็บให้เนียนเลยนะฮะ นี่นะ โคตรหล่อ ครับเซตนี้ก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน บาทแต่ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มแลกเกอร์ด้วยนะครับเป็น อ่า ทู เค ของทางร้านนะครับเพิ่มประมาณเกือบ ห้าพัน บาทนะครับก็ได้สีฉ่ำๆแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันจะออกมันวาว ฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นสีนกแก้วอ่าเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับน้ำเงินแก้วจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตัวนี้ต้อง inbox เข้ามานะครับผมแต่เริ่มต้นเนี่ยสำหรับกับสีเนี่ยก็จะอยู่ที่ อ่า สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับประมาณนี้สวยมากนะผมว่าลงตัวเลยแหละ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปงานสีงานแปลงหน้าก็ยังทำอยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ